สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ครับ มาเบิ่งทีมงานเฮา เริ่มลงไม้ลงมือแล้ว โอ้ ลูกชายแม่ติงคือใส่เสื้อมอเตอร์ไซค์อันนั่นเถอะบัดนี้ ฮะ ใส่เสื้อมอเตอร์ไซค์ตั้งฮ้านน่ะ คือใส่บ่คือบ้านคือเมืองเขาแท้ เริ่มลงเหล็กครับ ตั้งสิ่งตั้งของละ นี่เวลาบ่าย 2 ครับ โอ้ย อากาศมันคือฮ้อนคักแท้ เปิดพัดลมแล้วก็แล้ว เปิดไฟแล้วก็แล้ว ยังต้องเฉียงเอาพี่น้องครับ มาลุยลุยลุย จริงก็นอนอยู่นี่ แดดไล่แล้ว เอาเฮียนเฒ่าก็จะเอาของไปขึ้นรถไว้ พี่น้อง หม่องเซาหม่องนอนครับ แต่ว่ามื้อนี้มีอาคารให้อยู่หลังฮ้านหลังเวทีครับ พี่น้อง ว่าสิใช้เวลาตั้งโดนปานใดมื้อนี้ พื้นที่เอียงครับ มาสั่งปกติว่าตั้งไปทางนี้ตรงๆ นี่แหละว่าซั่น แต่ทางผู้จัดบอกว่าขอพื้นที่เป็นพื้นที่เอียงเด้อว่าซั่น เป็นพื้นที่เอียง แดดบ่แฮงปานใดพี่น้อง มันแดดบ่แฮงปานใด แต่ว่าอากาศมันอ้าว จั่งมื้อคืนนี่ไคแน่ ได้ฮอดค่ำมากะท้องฟ้าเปิดแจ่มใสดี วัน เบิ่งเหลี่ยมพี่น้องครับว่าเฮาลงของแล้วสิเป็นจั่งใด เรียงของ เรียงอันนี้แล้ว รถออกบัดนี้ นี่เป็นชุดนั่งร้านครับ เอ้ย บั้งไฟเดี๋ยวบ่แม่นตั้งแต่หมู่บ้านเดี๋ยวว่าเดี๋ยวทงนี่เหรอ ง่ายมายืนหน้าครับ บัดนี้รถขาสิเข้าครับ หลังจากรถนั่งร้าน อันนี้เอาลงเรียงไว้ฝั่งละ เขาจะนับชุดครับว่าฝั่งนี้ขึ้นจักขา ใส่นั่งร้านจักโต จะนับไฟครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งซ้าย ฝั่งขวา ฝั่งแผงหลังครับ ทีมงานก็จะนับแบ่งเรียบร้อยแล้ว สามฝ่าย พอขึ้นมาสามฝ่ายปั๊บ ทีมนี้ขึ้นนี่บัดนี้ ทีมเขาสิขึ้นข้างครับ เพื่อเป็นแนว ที่นี่ขั้นตอนต่อไปคือ ขาเวทีครับ ขาเวทีมาใหญ่ มันก็สิแบ่งออกไป เอาตีนเป็ดครับ บัดนี้ตีนเป็ดตัวปรับฐานครับมาลง นี่เป็นวางแนวครับ แนวเขตอีหลีก็คือตัวขาเวทีใหญ่ แต่ตัวนี้ขึ้นก่อนครับ ตัวนี้ขึ้นก่อน นั่งร้านข้าง ตัวนี้แผงข้างแผงไฟ เอามาทำไมที่นี่
เอาเกิบตัวพอ
ไปโทษแต่หมาว่าหมาคาบไป แต่แท้ๆ หมาหยุด
เจ้าเหลือโทษ
นี่สิถอยนั่งร้านเข้ามาบัดนี้ ปื๊ดเข้ามาก็เรียงเป็นชุดเป็นชุดขึ้นแล้วบัดนี้ ไล่เป็นชุดไล่เป็นแนวมาครับ เอียงหลายเด้อพี่น้อง เอียงพื้นที่ออกหลาย กินข้าวเหลี่ยมอยู่ ลบแล้วติ กินพื้นที่ไปไกลปานใด เปลี่ยนเหลี่ยมใหม่ ลายใหม่ มีลมให้อยู่พี่น้อง แต่ว่าลมมันลมฮ้อน ลมฮ้อน ลมอ้าวแฮง เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ตามติดชีวิตพวกเราว่าทำอะไรกันต่อ กันไว้คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง